ผู้ได้เดินชมแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะลูกได้ไปเล่นน่ะ
สนุกมากเลยครับ
ชอบอันไหนมันมีหลายอันมากเลยนะ
ใช่
หนูชอบโซนไหนคะ
ชอบหมดเลยเพราะว่าพี่เรียน ชอบทั้งโซนเลย
ชอบทั้งโซนก็น่าจะถูกใจเด็กแหละเพราะว่าของเล่นเนาะของเล่นเยอะ
คุยกับได้อีกนี่
มันพูดแบบจริงจังในเรื่องของการตักทรายใช่ไหม
ตักทรายเพราะปกติตักทรายอ่ะถ้าเป็นรุ่นฮารุกับพี่กายรุ่นพวกเราก็จะเป็นแบบ โมเดลรถใช่ก็จะเป็นโมเดลรถอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจำลองออกมาคล้ายๆเป็นแบบเป็นไซส์ที่แบบอย่างผู้ใหญ่อย่างเรายังสามารถไปตักได้อ่ะ
โมเดลรถเหรอ
เออ
รุ่นพี่กายนี่ พลาสติกนั่ง
นั่นสิ
เอาเท้าไถ
<laughs>
นึกออกไหมไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหรือเปล่าแล้วก็ มันไม่ใช่โยกแบบไฮดรอลิกอ่ะ
อ่า
อันนี้ไฮโดรมืออ่ะ
อ่า
นั่นอ่ะมันสุดแล้ว
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แต่นี่คือ มันคือเสมือนจริงมากจริง
สวยมาก
จริงครับแล้วมันแบบสั่นขยโยกอะไรแบบคล้ายๆของจริงเลยอ่ะผมว่าดีมากเป็น เพราะว่าชีวิตนี้คนเราจะไปขับรถแมคโครผมว่าน้อยคนมากนะที่จะได้ไปลองขับอ่ะ
ๆอ่าฮะ
ก็แจ๋วอ่ะ
อย่างตัวเกมนะครับโซนเกม VR เกมต่าง
เกมเป็นไงลูกตะกี้นี้เกมยิงปืน
สนุกมาก
สนุกมาก
มันเหมือนจริงไหม
เหมือนจริง
มันเข้าไปอ่ะ แล้วมันตอนแรกอ่ะ พอเราเลือกเกมเสร็จปุ๊บเราก็กดไปตรงเกมใช่ไหมแล้วก็กดตรงยิงแล้วก็ปุ๊บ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 
มันเหมือนไอเดนมันเหมือนเข้ามาใกล้ๆตัวไหม
มันจะมากัดแล้ว
เสี่ยวไหม
เหมือนมันจะกัด
เอ็นตรง ที่เรามองแล้วเบ๊ขาหายไปไหน
ๆซึ่งคอนเซ็ปต์เขามันคือการรวมมาไว้ในที่เดียวกัน
ใช
มั่นดีกับเรายังไงบ้างในฐานะแบบคุณพ่อคุณแม่ที่แบบเรามีลูกสามคนอะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกยังไงบ้าง
คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นแต่ละอันก็มาจากคนละยี่ห้อคนละแบรนด์คนละบริษัทนะคะหนูว่าพอมางานนี้รวมกันทีเดียวอ่ะก็จบมาทีเดียวได้เล่นตั้งหลายอย่างอ่ะเหมาะสำหรับแบบตั้งแต่เด็กที่ชอบเล่นสเก็ตเล่นเซิร์ฟบางคนชอบแบบตักดินตักทรายเล่นเกมแบบม้าหมุนอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ยังมีอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ก็
รู้ว่ามันถึงมันแจ๋ว
น่ารักดีคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มาช้อปปิ้งด้วยอะไรด้วยแล้วก็แวะพาลูกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่มีอะไรกินเยอะแยะแถวนี้
วันเด็กก็จะไม่ได้น่าเบื่อก็จะแบบมีกิจกรรมและมีที่และ
ก็คือจริงๆ ถ้าเกิดว่ามาที่พารากอนอ่ะก็สามารถพาเด็กมาเล่นตรงนี้ได้ แล้วผู้ใหญ่ก็เข้าไปในห้างแล้วก็ไปกินข้าว ผู้ใหญ่บางคนก็จะอาจจะไปช้อปปิ้งหรือเข้าไปในพารากอนก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายหรือว่าเป็นวันเด็กที่มาที่เดียวค่ะหรือว่าน่าจะครบ
ใช่ ถึงเวลาก็นี่เดินออกมาพักพารากอนตรงนี้แล้วก็เล่นได้เลย
จริง
ใช่
เชิญชวนค่ะมาเที่ยวงานนี้หน่อยค่ะ
ก็ มากันได้นะครับวันเด็กนี้เขามีตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 12อ่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกวันมาดูว่าตัวเองสะดวกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทั้งวันเพราะฉะนั้นแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยครับแล้วอย่างที่ฮารุบอกแล้วก็เด็กๆบอก confirm ได้ว่ามีหลายกิจกรรมแล้วก็สนุกสนานแน่นอนสำหรับเด็กๆนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งในพารากอนได้หรือว่าเที่ยวเล่นอะไรแถวนี้ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ
เหมือนได้ข่าวมาว่าอะไรนะไม่รู้แอบเห็นในโปสเตอร์เขาบอกว่าซื้อ300 บาทอะแถม200 บาท ก็คือ500ซื้อแค่300อะเล่นได้ห้าอันแล้วอะ
ได้ 500 เออ
คือแจ๋วมากเลยตกอันละประมาณ
นิด
100อะไม่ถึง100ด้วย
ใช่เจ้าครับ
เออแจ๋วแจ๋ว
พาลูกมาออกอีเวนต์ตอนนี้คือกลายเป็นแบบน้องเขาเป็นงานสุดๆไปเลยเหมือนกันตอนนี้
น่าจะโตขึ้นครับ
อ่าฮะ
น่าจะโตขึ้นแล้วก็ชินกับพี่ๆเพราะว่าก็เจอหน้าตากันแบบบ่อยขึ้นอะไรขึ้นเจอแบบ
ค่ะ
set up อะไรอย่างนี้บ่อยขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ความนิ่งของเขาคือเขานิ่งลงไปเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะ กับการที่แบบนั่งฟังเมื่อสักครู่คือนั่งนิ่งกันเหมือนกันถือไมค์อะไรแบบนี้เป็นยังไงเราต้องมีการ
ครับ
train บ่อยกันขนาดไหนขนาดไหน
ไม่ได้ train นะ
train ได้ด้วยเหรอครับเรื่องแบบนี้
train กันยากนะแต่รู้ว่ามันน่าจะเป็นความชินลูกชินไหมคะลูกมาเห็น
เออ
ชินครับ
ไมโครโฟนลูกรู้ไหมนี่ไมโครโฟนอะไรอ่ะ รู้อะไรคะ อะไรคืออะไรคะ
พี่ๆเขาเป็นอะไรที่เขามาเนี่ยเต็มไปหมดเลยลูก
อ้าวเขาก็มาถ่ายไง
ถ่ายใครครับ
ถ่ายเรา
ถ่ายพวกเรา
ถ่ายเรา
เอาไปลง
ลงอะไรเดีย
ช่อง
อ๋อลงช่อง
อ้าว
ข่าว
อันเนี้ยที่
แล้วลงอะไรเหรอครับ
แล้วทำไมเขาถึงลงข่าวอะครับ
ที่
อ้าวก็ลง
พี่เขามาอันเนี้ยเขาเรียกว่าอาชีพอะไร
รู้ไหม
เออนี้
เขาเรียกว่าอาชีพอะไร
อาชีพอะไรที่เขามาอยู่ตรงนี้
อาชีพค่ะ
อาชีพถ่าย
อาชีพค่ะ
ที่ถ่ายโคโยตี้ไม่รู้โคโยตี้ไหมหรือว่า
ถ่ายรูปไคโยตี้
อาชีพอะไรคะที่พี่เขาทำอยู่ฮะ
เนี่ย อะไรนะ
นักข่าว
เอ้ย แล้วอาชีพพวกเราคืออะไรอ่ะ
แล้วพวกเราคืออะไรที่พวกเรา
อะไร
อาชีพพวกหนูคืออะไรคะ
ถ่าย
อะไรนะ
ถ่ายให้เขา ทำให้เขาถ่าย
ทำให้เขาถ่าย
ถ่ายโอเค เออมันต้องอย่างนี้แหละ
ก็ถู
อ่า
กมันคือ ขยายความ
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้เขามาถ่าย
ให้มาถ่าย
เออ
แล้วก็หนูก็ เป็นอาชีพหลักคือนักเรียน
เออใช่ไหม
ได้
นักเรียนใช่ไหม
ใช่
นักเรียน
ใช่ นักเรียน
ใช่
ประมาณนั้นครับ
จริงๆเวลาเราพาเขาออกงานบ่อยๆนี้อยากเรื่องเงินนะครับเรามีการสอนเขายังไงบ้างว่าการออกมาก็คือการทำงานนะแล้วก็จะได้เงินไปเพื่ออาจจะไปทำนู่นนี่นั่นเราบอกเขายังไงบ้าง
เด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าเรามาทำงาน อันนี้เขาเรียกว่าทำงานถูกไหม ทำงานทำไมต้องทำงานด้วยอ่ะ
หาตังค์
หาตังค์แล้วเอาตังค์ไปทำอะไรคะลูก
เอาตังค์ไปจ่ายโรงเรียนเราไปซื้อของ
จ่ายโรงเรียนเนี่ย เที่ยว
เอาไปเที่ยวอ๋อแล้วหนูทำงานหนูได้ตังค์ไหมคะ
เดี๋ยว
ได้
เออ
ได้กี่บาทมัมกับแดดให้กี่บาท
ไม่รู้
ล่าสุดอะคือเยอะมาก
อ้าว
เออ
180,000 บาท
อ้าว บอกว่า
แล้วตังค์อยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่ให้เลย
อ้าว
อยู่ในบัญชี
เออ
พร้อมกับแนทเก็บหน่วยให้
คือต้องมีการสอนให้เขารู้จักการเก็บเงินด้วย
ค่ะ
ก็
เดี๋ยวนะมันมี
จริงๆสอนหลายอย่างครับทั้งออมทั้งเก็บเงินอย่างคิรินเนี่ยป.4 แล้วก็เริ่มมีการสอนแบบวางแผนการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างครับก็วันนี้ก่อนออกมาเราก็ทำกัน
วางแผนการลงทุน
ไม่แบบไม่แบบ มัน connect กับสิ่งที่เขาเรียนในโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นเราก็ลองดูซิเอามาใช้กับชีวิตจริงว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างสมมุติเรามีงบประมาณอยู่ 3,000 บาทใช่ไหม กี่ร้อยบาทจะต้องทำอะไรอะไรแล้วมีกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ คือเหมือนกับ เอาเรื่องชีวิตจริงมาสอนให้เขาให้มัน parallel ไปกับสิ่งที่เขาทำในโรงเรียน
แต่เด็กๆก็จะเรียนรู้เรื่องการออมอยู่แล้วเพราะว่าอย่างแบบบางทีเวลาเราไปหาญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะให้ปีใหม่เขาจะให้เงินมาเล็กๆน้อยๆหรือว่าเวลาเราออกไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีเงินเราก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มามีดาดาสอนว่าถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์
ใช่แล้วก็เขาก็จะมีเงินเขาจะเรียกเงินว่าเงินปึก
ไหนล่าไม่เอา
เงินปึก
เงินปึกที่มันไม่ใช่เงินในบัญชีนะเป็นเงินสดอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าเงินปึกแล้วเขาก็จะมาดูกันว่าเงินปึกเขามีเท่าไหร่ตอนนี้น้องน้องลีมีเงินปึกเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ประมาณ30,000 40,000
นี่เป็นเงินปึก
แล้ วต้องเป็นแบงค์20ด้วยนะ
มาดูด้วยเหรอ
ไม่ใช่แบงค์ 20แล้วเป็นแบงค์100แล้ว
ใช่
อ่า
อ๋อ แต่ก่อนคือจะต้องให้พี่ทิศ
ค่ะ
ไปแลกเงินที่ธนาคารให้หน่อยพี่ทิศบอกแลกเป็นอะไรแบงค์20โอ้โห
ทำไมอยากรู้เหตุผลทำไมถึงอยากได้แบงค์20มาน้องนี่เลย
ไม่รู้อ่ะ มัน
มันดูเยอะไหม
ไม่
มันเป็นปึก
มันเป็นสีเขียวอ่ะ
สีมาเป็นสีเขียว
คือไปแลกจนเงินแบงค์20เขาจะหมดแล้วอะค่ะ
<laughs> แต่เด็กก็สอนเด็กแล้วให้รู้จักกัน กว่าจะได้เงินมาเราต้องแลกมาด้วยการมาทำงานเราต้องเก็บจะซื้อของก็ต้องแบบคิดดีๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเงินมันจะหมดนะล่าสุดอย่างในล่าเขาใส่ชุดไปโรงเรียนผิดเขาก็ โทรมาหารู้แล้วหนูบอกว่าอะไรนะหนูบอกว่ามัมให้
ใส่เสื้อผิด
แล้วยังไงคะแล้วมัมบอกว่าอะไร
มัมบอกว่า ฉันขอตังค์ที่เก็บอยู่
ก็คือเขาบอกเขาอยากซื้อชุดนักเรียนใหม่เพราะเขาใส่ชุดนักเรียนไปผิด
แต่จริงๆต้องเปลี่ยนไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่
เอาจริงๆ
ตั้ง
เอาจริงๆ
ตั้ง มันไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เฮ้ย
มันไม่ต้องเปลี่ยน
ใส่ชุดไหนก็ได้
ใช่แล้วลูกก็เลยบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกลูกเราใส่ผิดไปมันก็เป็นชุดโรงเรียนนั่นแหละแต่แค่ใส่ผิดสี แล้วเขาบอกไม่ได้เขาอยากเปลี่ยนเขารู้เลยบอกว่าถ้าหนูจะเปลี่ยนอ่ะแปลว่าชุดนักเรียนที่หนูซื้อต้องเป็นเงินหนูจ่ายโอเคไหม ก็มามีก็เลยบอกหนูว่าให้มามีจะขึ้นไปเอาเงินเท่าไหร่นะคะ 1,000 บาท ค่าชุดนักเรียนเอามาจ่าย
มัมเจอเปล่า
เจอมันเอามาแล้ว880 บาท
ฮะ
ใช่
เอาแล้วเรื่องใหญ่เลยนะ
ไหนมัมบอกว่า 1,000แล้วมัมเอาไปแปด
ไม่แล้วแดดเอาไปอีก
800
2,500
อ่า
พอดีเจอ ในห้องไนล่า
ได้ไหมเนี่ยล่าแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้
ได
ได้้ ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบเขาแหละมันก็เงินเขาถ้าเขาตัดสินใจเองเราก็ต้องไปเอาจากเขาอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงบ้างที่แบบหลายๆคนแบบให้เป็นบุคคลครอบครัวต้นแบบเนาะในคอมเมนต์ต่างๆชอบแบบชมครอบครัวเราในการสอน
รู้สึก
ไม่เอา
ไม่รู้ว่า
ตรงๆแม้ก็ เวลาอ่านก็ภูมิใจในตัวเองนะครับอันนี้บอกตรงเลยก็แบบ ภูมิใจในตัวเองที่แบบ คนมองว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อีกมุมนึงก็คือแบบ
อีรู้สึกเด็ก
มันขนาดนั้นเชียวหรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอะไรคือ อย่างที่กายบอกวันแรกยันวันนี้เราเลี้ยงกันไม่ได้คิดว่าแบบจะโหให้เลี้ยงคือก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่าดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มันก็คือ ต้อง อยู่บนความเป็นเราด้วยเราชอบแบบไหนเราใช้ชีวิตยังไงเราก็เป็นแบบนั้นไปอย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองนะฮารุไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะทำได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเลี้ยงแบบวิถีเราเลย
ก็เลี้ยงแบบขี้เกียจเนี่ยแหละ
ดีใจ ก็ดีใจที่แบบ สิ่งที่เราเป็นมัน ไปถูกจริตหลายๆคนหลายๆครอบครัวรู้ว่ามันก็ดีใจแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่อ่านคอมเมนต์แล้วหลายๆคนบอกว่าเอาไปปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้เอาไปลองแล้วแล้ว feedback กลับมาว่ามัน work บางอันก็บอกว่าเอาไปลองที่บ้านแล้วไม่ work อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการช่วยกันเลี้ยงลูกแล้วก็ทำให้เหมือนคอมเมนต์ต่างๆอ่ะมันก็มาช่วยฮารุเลี้ยงลูกฮารุก็เป็นตัวอย่างการในการเลี้ยงลูกของบางบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แชร์กันนะเนาะมันเป็น community อ่ะ
ถ้าเราอย่างก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปในวันที่เราแต่งงานกันมันก็จะมีดราม่าเรื่องของการแต่งงานเร็วจังอะไรอะไรต่ออะไรมันแบบวางแผนชีวิตอนาคตจะเป็นยังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเป็นห่วงในตอนนั้นแต่พอมาวันเนี้ย ภาพแบบมันหายไปหมดเลยมันพิสูจน์ด้วยการดูแลลูกๆได้การสร้างครอบครัวได้อย่างดี
ครับ
เราเองรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็ในวันนั้นมันชอบมีคำถามว่ามันเร็วเกินไปไหมอายุ 24 แล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วอะไรคือเร็วแล้วอะไรคือช้า
ค่ะ
ก็ยังไม่มีใครตอบผมได้เลย แต่วันนั้นอ่ะว่าเรา24มันเร็วไปหรือเปล่าผมบอกเขาบอกว่าเฮ้ยมันต้องรอก่อนไหมผมก็ถามว่ารออะไรอ่ะรอให้พร้อมผมก็ถามกลับไปอีกรอบนึงว่าแล้วพร้อมคืออะไร บางคนก็บอกว่าเงินทอง
ค่ะ
บางคนก็บอกวุฒิภาวะบางคนก็บอกว่าเอ้ยอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าเอาแล้วแปลว่า30คือพร้อมไหมเขาบอกก็น่าจะ30พร้อมนะบอกเอาแล้วมันมีบางคนที่อายุ30เราไม่พร้อมมีไหมบอกก็มีเอาแสดงว่าอายุก็ไม่ใช่ตัว กำหนดแล้วสิอะไรอย่างเงี้ยก็ คือ กลายว่า มันก็อาจจะทำให้พวกเราสองคนได้เห็นว่าจริงๆในตอนนั้นที่เราได้บอกคนอื่นไปว่าเราคิดว่าตัวเองเราพร้อมแล้วแสดงว่าตอนนั้นมันก็คงพร้อมจริงๆแล้วในเรื่องของแบบ การตัดสินใจที่จะ แต่งงานกันแล้วก็มีลูกกันในวัย 24 25 ตอนนั้นแล้วกายเอาจริงๆป่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากเร็วกว่านั้นอีกด้วยซ้ำจริง
ถ้ารู้ว่าดีขนาด
อะไรนะ
คืออยากตอนอายุ30มากอะตอนนี้
นี้
ใช่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าทำไมปวดหลังง่ายจังทำไมเมื่อยขาเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย ใช่
มองย้อนกลับไปในครอบครัวของเราที่มันเติมเต็มกันแบบ5คนแบบเนี้ยมันรู้สึกไงมัน fulfill ยังไงบ้างโชคดีนะคะที่แบบเราตัดสินใจในวันนั้นถูกมากเลยเหมือนกัน
ก็ ตัดสินคิดว่าดีใจที่วันนั้นแบบ เชื่อในตัวที่ฮารุเชื่อในตัวเองว่าน่าจะเลือกคนไม่ผิดเพราะว่าคนรอบข้างจะบอกหมดว่ามันไม่ใช่แน่นอนคนนี้มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัดสินใจว่าให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณพี่กายขอบคุณแบบที่มันมาได้ไกลขนาดนี้จนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเคยคิดไหมคะว่ามันที่ผ่านมามันคือการพิสูจน์ให้คนอื่นได้เห็นเหมือนกันว่า ฉันทำถูกนะฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการ
รู้ว่ามันไม่ได้อยู่ในจิตใต้สำนึกฮารุหรอกที่จะแบบมานั่งแบบเดี๋ยวดูนะฉันจะพิสูจน์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่ามันก็คือเหมือนค่อยๆค่อยๆอยู่กันเป็นคู่แล้วก็อยู่ดีมันก็ขยายไปเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความคิดในหัวเลยว่าเดี๋ยวรอดูนะวันนี้ฉันจะทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะ เพราะว่าวันจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้นะ แล้ววันนี้ก็ยังอยู่กัน15 ปีอ่ะ อีก3 ปี5 ปี10 ปีเราก็ไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ณวันนี้มีความสุขดีมากแล้วคิดว่าตัดสินใจไม่ผิดแต่วันหน้าอีก5 ปี10 ปีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อืม ใช่เราก็ไม่รู้เนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นซึ่งอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
เป็นอย่างนั้น จริงๆ
แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็บอกตั้งแต่วันแรกเนาะ
จริงๆ
ในการ์ดแต่งงานกายยังเขียนไว้เลยว่า กายไม่รู้นะว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตหรือเปล่า แต่ในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เราจะพยายามมีความสุขทุกๆวัน ในวันที่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณ
ให้น้องๆเป็นตัวแทนบอกกับแฟนๆในการที่แฟนที่รักน้องๆเหลือเกินทั้ง3คนเลยอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้าง
ลูกขา
แก
ที่เขาถามว่าหนูมีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆไหมที่เขาดูคลิปเราดูเราอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากบอกอะไรไหมคะ
ขอบคุณมากมากๆนะคะที่ดูคลิป สามยอดกุมาร
นี่ เอเดมีไหมเอเดมีไหม
อยากบอกอะไรไหม
ในล่านะคะในล่ามีไหมคะ
มีไหมคะ
เนี่ย
ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
มีไหมไม่มี
เขิน
โอเค
คุณลูกรู้ไหมคะว่ามีคนเขาดูพวกหนูแบบเยอะมากๆเลยหนูรู้ไหมมากมากหนูรู้ไหมเอเดนรู้ไหมรู้ค่ะรู้เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอเดนรู้ได้ยังไง บางทีรู้ว่าเขาก็
รู้บ้างไม่รู้บ้างครับ
บ้าง ไม่รู้
ไม่รู้
รู้ใช่ไหมคะกดเข้าไปดู
ก็
แล้วเรารู้ไหมว่าตัวเราเป็นมีมทุกวันนี้เราเป็นมีม
รู้ไหมมีมคืออะไร
ยากแล้ว
ไม่รู้ เพราะว่าลูกเขารู้ว่าจริงๆแล้วอาจจะรู้ว่า จะไม่ค่อยได้ดูตัวเองหรือว่า โซเชียลอะไรมากมายยกเว้นจะเป็นช่องแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะรู้อีกทีนึงอ่ะรู้ว่าเคยถามเขารู้ได้ยังไงว่ามีคนรู้จัก อ๋อเพราะว่าเวลาออกไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูป แล้วค่อยรู้ว่าอ๋อ เขาดูเราผ่านโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
รู้ว่าตัวเองดัง
รู้
ดังรู้
โอ๊ยคุณเหนื่อย
เหนื่อยมาก
โอเคนะ
ดังคืออะไร
ดังคืออะไรดังคืออะไรดังคืออะไร
เสียงดังไงเสียงดัง
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง